สมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 นะครับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับในชุด2x2 นะครับลูกค้านะครับติดต่อมานะครับซึ่ง จะให้ จัดงบนะครับสอบถามว่า มีงบให้ 30,000นะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับทางร้านก็เลย ยินดีนะครับรับจัดให้นะครับได้ชุด2x2 18 นิ้ว ชุด2x2 นะครับ วันนี้นะครับก็เลยนัดรับกันเลยนะครับที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกับร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มาดูกันว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ มาดูนะครับ <coughs> ตัวแรกนะครับเป็นมิกเซอร์นะครับแฟนซีนะครับของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเลยนะครับเป็น มิกเซอร์นะครับ6ช่องไมค์นะครับ 2ช่อง mono นะครับหรือว่ามี8ช่องนะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับเอฟเฟกต์แท้เลย นะครับ มีบลูทูธ USB นะครับแล้วก็มี EQ ให้ด้วย นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟคอมสันนะครับบอกวัตต์บอกโวลต์บอกแอมป์นะครับบอกเฮิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับและต่อมานะครับ Cross DBX นะครับรุ่น 234 XL นะครับตัวนี้เป็น สินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับต่อมาตัวที่2นะครับ EQ หรือว่า Equalizer นะครับตัวนี้ก็สินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับจะอยู่ในเซ็ตให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น Power Amp AJ นะครับรุ่น Microtech 3000 VZ นะครับตัวนี้ Power Amp นี่ สภาพใหม่มากนะครับตัวนี้เป็นหน้าขาว นะครับหน้าขาวสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับสภาพสวยมากนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีสติกเกอร์มาให้นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยนะครับในจัดอยู่ในเซ็ตนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณนะครับปลั๊กไฟสายลำโพงนะครับ ก็จัดมาในเซ็ตนะครับแล้วก็กล่อง rack นะครับกล่อง rack ตัวนี้ก็จัดเป็นของสินค้ามือหนึ่งให้เลยนะครับไม้อัดแท้15มิลสีระเบิดนะครับแล้วก็เป็นงาน CNC นะครับจัดอยู่ในเซ็ตให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดสายนะครับสายลำโพงตัวนี้เป็นสาย main นะครับทางร้านจัดให้เลยนะครับเป็น2x1.5 นะครับยาวประมาณ10 เมตรนะครับแล้วก็สายพ่วงสัญญาณต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ ชุดตู้ลำโพงนะครับเริ่มจากเสียงกลางนะครับเสียงกลาง12 นิ้วนะครับเป็นดอกของ คาเนะนะครับดอกของคาเนะนะครับตัวนี้เป็น มือหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็น ดอกลำโพงมือหนึ่งเลยจัดให้นะครับจัดของใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็เสียงแหลมตอง8นะครับ แหลมตอง8ของค่าย P Audio นะครับแล้วก็เป็นตู้ไม้อัด15 มิลนะครับสีระเบิด นะครับและก็ สักครู่นะครับ แล้วก็เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ เฉพาะ ตะแกรงนี่กับฟิลเตอร์นี่ ก็เกือบ500 บาทแล้วครับนะครับ แล้วก็โลโก้ทางร้านนะครับ ทีนี้มาดูตู้เบสของเรา นะครับ ตู้เบสไม้อัด 20 มิลนะครับ ขอบเหล็กสีระเบิดนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตู้สุดเทอร์โบของช่างน็อตนะครับ มีหูจับนะครับ มีหูจับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นตู้ยังแน่นๆ ฟิตๆ อยู่เลยนะครับ ของช่างน็อตสารคามนะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับ เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ เป็นของ Audio Device นะครับ Audio Device นะครับ เป็นโครงหล่อนะครับ เป็นดอก ลำโพงโครงหล่อนะครับของ P Audio Device นะครับ 800 วัตต์นะครับ จะให้ 2 ดอกเลยเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพสวยมากนะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับ ทีนี้ นะครับก็โอ้โหจัดเซต นะครับ ถือว่า ค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อ๋อด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นSpeakon นะครับ เป็น Speakon ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เซตนี้นะครับ ประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับ 31,000 บาทนะครับนี่ จัดอยู่ในเซตให้ด้วยนะครับ พร้อมเปิดฟังเลยนะครับในเซตนี้ นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ 065 0945 779 นะครับ 065 0945 779 นะครับ รับจัด ให้เลยนะครับ จัดให้ตามงบนะครับ หรือว่าติดต่อโทรมาสอบถามกันได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับ โอ้โหของใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ส่วน power amp นะครับ เป็น มือสองสภาพสวยนะครับ สติกเกอร์ครบนะครับอ่ะ ติดต่อกันเข้ามานะครับ